สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านแล้วก็สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมเจเจนะครับผมก่อนอื่นนะฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจนำด้วยครับอ่ะ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ อาจารย์คลิปเมื่อวานคือบางส่วนบางใบกับบ้านได้แล้วอันนั้นเสร็จสมบูรณ์นะครับผม มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับผมอันนี้ก็คือเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับผมโอเคทุกใบเลยนะครับ อาจารย์ แต่ว่าผลตอบรับก็โอเคอยู่นะครับ อาจารย์มีอาจารย์เพิ่นโทรสั่งเข้ามาจองแล้วนะครับผม เครือเกี่ยว3ใบนี่คือ ถือปิดไปแล้วนะครับผมจะส่งให้เพิ่นนะครับผมในกระใบนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผมเหลือว่างแค่2ใบนี่นะครับ อาจารย์ เหลือแค่2ใบนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลั่นเลี่ยงให้เบิ่งเลยนะครับผมโฟกัสแต่พอเดียวเลยเดี๋ยวว่าเนี่ย งั้นจะลั่นเลี่ยงเนี่ย เอาเด้อ
อืม
หนึ่งสองสาม โอ้ย
จะแม่นตีแรง
ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ เอามันหมื่นมันอันนี้เนาะมันเนี่ยกะ
นกมันเหยียบแรงปานนี้อยู่บ่
เหยียบทางไหนก็ลั่นเอาผมรับประกันให้เลยเอาถ้าเหยียบแล้วบ่ลั่นนี่จังว่ากันใหม่นะครับผมแต่รับประกันให้ว่าเหยียบแล้วก็ลั่นแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับสัดส่วน อธิบายบ่เพื่ออาจารย์ท่านอื่นที่บ่ได้ติดตามเข้าประจำเนาะเพื่อเป็นเขามาใหม่นะครับผมโอเคสำหรับอาจารย์ติดไอ้ที่อันเขามารับชมใหม่นะครับผม คาดว่าจะยาว50เซนเป็นลวดสปริงเบอร์ 2.5 นะครับผม ลวดโค้ดสปริงเป็น 1.6 มิลนะครับผมและก็ ความกว้างกระโจมโดยประมาณจะอยู่ที่เส้นสุดท้ายจะอยู่ที่27เซนขึ้นมาอีกอันนึงจะเป็น 27.5 ขึ้นมาตรงกลางจะเป็น 29 30 ถึงตรงนี้จะประมาณ 22 23 โดยประมาณแล้วก็ถึงตรงนี้ภาพรวม จะอยู่ที่ 29 30 ส่วนความยาวภาพรวมจะอยู่ที่ประมาณ 96 ถึง 1 เมตร โดยประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า ส่วนมากก็จะอยู่ที่เมตรหนึ่งซะส่วนใหญ่แหละครับผมอาจารย์ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสัดส่วน แล้วก็ มือใหม่เซียนใหม่ที่ครับอัน เล่นบ่เป็นอีกนะเอาเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับผมตอนที่แล้วบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง นี่นะครับผมเล่นขั้นฝาดขึ้นมานะครับผม ต้องซูมนะถ้าจะมันบ่เห็นเพราะว่าบางคนก็เล่นบ่เป็นก็คือเล่นบ่เป็น เห็นบ่
อืม
เห็นสลักไหมเนี่ย
อืม
มันจะมีสลักอันนึงแล้วก็ แนวสลักอีกอันนึงผู้ใดที่เล่นบ่เป็นนะครับผมก็จะคมควันลงนะครับผมก็ซูมสลักใส่กับประมาณนี้นะครับผมผู้บางคนก็จับเอียงใส่อันนี้บ่ถือนะครับผมคือ ถ้าเป็นสลักแบบอันชิ้นใหญ่ๆบางอาจารย์ได้แบบสลักใหญ่ๆก็ให้แนะนำว่าให้มันตั้งอยู่นะครับผมส่วนสลักแบบใส่ข้างในก็ได้นั่นก็คือบ่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าอีกแบบนึงจะตั้งอย่างเดียวนะครับผมอันใหญ่ๆนะครับผมสลักแบบนี้ โอเคนะครับผม ส่วนสินสอดนะครับผมอาจารย์แบบเครือเกี้ยวพวกนี้ จะอยู่ที่ 11 ใบแดงรวมส่งแบบโอน ปลายทางก็จะเพิ่ม 150 ทุกกรณีครับผม แบบนี้นะครับผม ส่วนธรรมดาแบบนี้นะครับผมก็ อยู่ที่ 10 ใบแดงรวมส่งแบบโอนนะครับผม
อุ้ย
ปลายทางก็จะเพิ่ม 150 ทุกกรณีนะครับผม
ตายละ
เอาลั่นอีกเทื่อนึงเลยนะผมจับไว้ก่อน หนึ่งหันว่าลั่นแห้งมาที่อยากหูว่าอันนี้เอาหอดประมาณแค่นี้เนี่ยเอาค้อนหอดประมาณแค่นี้มันก็ลั่นแล้วหนึ่งหันนี้เนี่ยแต่บอหัวในกล่องมันจะเห็นทันบอแต่ว่าตาผมหนึ่งหันเห็นมันอยู่ประมาณแถวนี้ โอเคนะครับผมรับประกันให้ว่านกเหยียบทางได้กันลั่นครับผมย่านแต่บ่เหยียบเนี่ยเอาว่า โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับอาจารย์ก็มีประมาณนี้นะครับผมแบบเจือจัดกระทัดท่านใจนะครับผมกะขอบคุณอาจารย์ที่อุดหนุนเจเจและชื่นชอบของเจเจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจนำด้วยครับ ขอบคุณครับ